สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากเช่าพระ แล้วก็ไปซื้ออะไรบางอย่างมานะครับ ในกระเป๋าใบนี้นะฮะ ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นพระเครื่องหรือเป็นอะไรนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับมูลค่า ห้าล้านกว่าบาท ห้าล้านกว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าในนี้นะฮะจะเป็นอะไรและผมจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันนะฮะไป นั้นเดี๋ยวเรามาดู ทองในวันนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะฮะผมซื้อทองมาทั้งหมดสามโลนะครับ ถ้าคิดคำนวณแล้วสามโลก็โลนึงมันประมาณหกสิบกว่าบาทเนอะหก สอง หก สาม หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดก็ประมาณร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามานั่งเรียงดูกันดีกว่าครับ ก็วันนี้ไป ที่เยาวราชมานะครับ ไปซื้อทองมาเพิ่มจริงๆผมมีอยู่บางส่วนนะฮะซึ่งตอนที่ซื้อมาเนี่ยไม่พอนะฮะก็เลยต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในการซื้อทองครั้งนี้นะครับนี่นะฮะผมได้ ทำการซื้อจริงๆนะครับแล้วก็จะนำทองไปจัดสร้างพระรุ่นนี้จริงๆนะฮะในการจัดสร้างพระครั้งนี้นะฮะซึ่งมีวัตถุประสงค์ชัดเจนมากเดี๋ยวผมจะพูดถึงวัด ของหลวงปู่โต๊ะทั้งสองวัดก่อนนะครับบางท่านอาจจะทราบว่ามีแค่วัดประดู่ฉิมพีเพียงที่เดียวนะฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่หลวงปู่โต๊ะท่านนะครับช่วงบั้นปลายชีวิตท่านนะครับท่านก็จะไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่นั่นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับหลวงปู่ท่านนะครับเวลาเดินทางไปที่ไหนนะครับวัดแต่ละวัดก็จะมีความเจริญนะครับอย่างวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยหลวงปู่ท่านเคยกล่าวไว้ว่าอย่าทิ้งวัดถ้ำนะฮะซึ่งเป็นวัดที่ท่านรักมากๆนะครับและในวันนี้นะฮะผมเองได้มีโอกาสนะครับสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะฮะแต่ผมเองนะครับอยากที่จะ สร้างหนึ่งครั้งนะครับรวบรวมเงินนะครับไปทำบุญถึงสองวัดนะครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะฮะซึ่งรายได้ที่ผมจะทำครั้งนี้นะครับหนึ่งล้านบาทนะฮะผมจะไปมอบให้ที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับเพื่อนำเงินเนี่ยไปบูรณะอุโบสถนะฮะส่วนอีกหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็จะให้วัดถ้ำสิงโตทองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางวัดนะครับเขามีโครงการ จัดสร้างรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะก็กำลังจัดทำอยู่นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพระอาจารย์ดำที่เป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านก็ได้แจ้งไว้ว่าตอนนี้เนี่ยท่านได้หล่อเสาเข็มนะครับที่เป็นฐานนะครับไว้เยอะแล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครไปที่วัดถ้ำเราจะเห็นว่ามีเหมือนเป็นรูปหล่อของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นใบหน้าท่านกับแขนกับมือเนี่ยองค์ใหญ่ๆเลยนะฮะนะครับผมซึ่งใครผ่านไปแถวนั้นก็สามารถเข้าไปทำบุญได้นะฮะในอนาคตถ้ารูปเหมือนองค์นี้เสร็จนะครับจะเป็นแลนด์มาร์คที่จังหวัดราชบุรีเลยนะฮะจะแจ้งว่าพระที่จัดทำขึ้นมานะครับก็จะมีสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็จะเป็น เหรียญปั๊มนะฮะซึ่งเหรียญปั๊มเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะมีรูปเหมือนเป็นพระปิดตาอยู่นะครับแล้วก็จะมีลวดลายกนกนะฮะซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นยุคใหม่นะครับหรือเป็นถ้าใคร อยู่ในช่วงรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบเราจะเห็นว่ามีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะฮะก็ทำให้พระรุ่นนี้นะครับมีทั้งรูปแบบเป็นพระปิดตาที่อยู่ข้างหน้าหลวงปู่โต๊ะนะฮะแล้วยังมีกระหนกขึ้นด้านข้างนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบพระที่ตั้งใจทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้มีความทันสมัยนะครับด้านหลังเนี่ยยังเป็นยันตีสิงเหนะครับหรือเป็นยันประจำตัวหลวงปู่โต๊ะนะฮะก็ช่วยในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะในเรื่องของโชคลาภด้วยนะฮะอันนี้คือในส่วนของเหรียญปั๊มนะฮะต่อมานะครับในส่วนของเหรียญหล่อเนี่ยเหรียญหล่อเนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่ได้เรื่องราวของมวลสารนะครับแล้วก็วิธีการทำนะฮะเพราะต้องนำเหรียญไปหล่อนะครับไปต่อเป็นช่อนะครับแล้วมีการตัดช่อแต่งตะไบนะครับก็จะมีความสวยงามและมีความคมชัดด้วยนะฮะเหรียญหล่อเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายๆท่านนะครับก็จะทราบดีนะว่าพระที่หล่อเนี่ยจะค่อนข้างมีความคมชัดจริงๆนะฮะในส่วนเหรียญหล่อนะครับก็จะมีรูปแบบที่เป็นยันนะนะครับหรือยันนะมหาเศรษฐีนะฮะซึ่ง ด้านหลังยันนะเนี่ยก็คือเป็นยันอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ อยู่ในหลังพระปิดตาปลดหนี้ยันนะนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเมตตาและการค้าการขายนะฮะซึ่งสองรูปแบบนี้นะครับทั้งยันตรีและยันนะเนี่ยก็ปัจจุบันนะครับได้รับความนิยมเลยนะฮะซึ่งเหรียญรุ่นนี้ผมแจ้งตอนนี้เลยนะครับว่ามีการสั่งจองหมดแล้วนะฮะพิมพ์องค์พระเนี่ยจริงๆถ้าบางท่านบอกว่าคุณเอ็มครับรูปแบบด้านหน้าเหมือนกันเลยผมจะบอกว่าไม่เหมือนนะฮะถ้าเรามาพูดถึงเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มเนี่ยผมใช้วิธีการปั้นนะครับก็คือให้อาจารย์เนี่ยปั้นรูปเหมือนหน้ารูปท่านนะครับก็คือปั้นในขี้ผึ้งนะฮะส่วนเหรียญหล่อนะครับผมจะใช้วิธีการถอดนะครับก็คือถอดจากรูปนะฮะหรือเป็น ทรี ดี นะครับถอดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนเอ่อเป็นเรซินนะครับเหมือน ทรี ดี นะครับซึ่งเนี่ยผมมีให้ดูนะฮะถ้าเป็นเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มเนี่ยรูปของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะฮะจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะแบบนี้นะฮะ ทั้งสองรูปแบบก็จะ แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านบอกว่าเก็บหนึ่งแบบแล้วก็จะได้เหมือนกันจริงๆนะครับผมแนะนำให้เก็บแบบละหนึ่งองค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อล่างสุดหรือเนื้อบนสุดก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะจริงๆเนี่ยรุ่นนี้ถ้าใครติดตามผมเนี่ยจะทราบว่าผมเนี่ย จัดสร้างเหรียญเป็นครั้งแรกเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่ทำครั้งแรกเนี่ยต้องทำให้ได้ดีนะฮะเพราะว่าถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวจะโดนด่านะครับและวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปผมก็ซื้อทองมานะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณสามโลนะฮะเดี๋ยวเพิ่งนะ น่าจะซื้อมาเกินด้วยเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะนี่มันมีอย่างละห้าบาทเนาะสองอันก็สิบบาทนะฮะ ผมซื้อมาสามโลนะฮะก็เอาไว้สร้างเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับซึ่งเหรียญปั๊มเนี่ยจะมีน้ำหนักทองคำเนี่ยราวๆประมาณหนึ่งบาทนะครับหรือ สิบห้าจุดสอง กรัมนะฮะจำนวนการสร้างเหรียญปั๊มเนื้อทองคำเนี่ยคือผมสร้างแค่สิบเก้าองค์นะฮะส่วนในเหรียญหล่อเนี่ยจะหนักยี่สิบสองกรัมนะครับเพราะเหรียญหล่อเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักเยอะกว่าเหรียญปั๊มนะฮะและเหรียญหล่อเนี่ยผมสร้าง สามสิบเก้า องค์นะฮะทำให้ผมต้องใช้ทองเยอะมากๆนะฮะทำให้ผมเนี่ยต้องไปซื้อทองเยอะเลยนะฮะและทองเนี่ยยังคงใช้ในเนื้อนาคนะฮะแล้วก็จะเป็นเนื้อหน้าทองคำนะก็จะต้องใช้เยอะพอสมควรนะฮะก็ทำให้ผมเองนะครับซื้อทองมาเตรียมไว้นะเพราะฉะนั้นใครที่จองทองคำผมไว้ไม่ต้องกลัวนะครับทุกท่านจะได้เหรียญทองคำนะครับที่มีน้ำหนัก เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือผมจะเอาทองคำไปหลอมและทำเป็นพระนะฮะก็คือว่าไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับก็คือเป็นทองคำ แท้ๆเลยนะฮะคือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและท่านใดที่สนใจที่เป็นเนื้อทองคำนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เพราะจริงๆเนี่ยผมมามีเก็บเอาไว้ส่วนตัวนะครับอยู่ราวๆอย่างละสามชุดนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยผมก็อยากที่จะเก็บเอาไว้แต่ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เพราะตอนนี้เนี่ยผมยังมีเก็บไว้เอ่ออย่างละสามชุดนะครับก็คือเหรียญหล่อสามเหรียญปั๊มสามนะฮะนะครับผมและในครั้งหน้านะครับอย่าลืมฝากติดตามด้วยวันนี้นำทองคำมาให้ดูนะครับแต่ในครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะนำมวลสารพระรุ่นสร้างบารมีมาให้รับชมกันอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ